เรื่องแค่นี้ไม่น่าคุยกันได้ครับอย่ายอมครับอย่ายอมกันครับเรื่องแค่นี้ไป่แล้วเธอสีเดียวกัน <S <s แล้วเธอสีเดียวกันก็จะให้ใครอยู่ทุกคนเล่นเอาฟิวอย่างเดียวนะเอาฟิวพอไปไปคูป่นี้เป่ายิงจบเป่ายิงชุบคู่นี้เป่ายิงจบเออ เข,เขาเขาชนะมาสองสมัยเลยนะครับเปลยิงชุมคนนี้หนึ่งสองสามโอเคมาเหลือสองตัว อ้าวตอนนี้เหลือสีอะไรบ้างน้ำเงินอฟ้า้เงกี่คนสีฟ้ากี่คนสองสีเหลืองหนึ่งสีก็เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้านะคะน้ำเิน้ำเงิน es, สแดงกับเขียวเอาที่สามรวมไปแล้วใช่ครับแดงกับเขียวสามรวมอิงฟ้าความหวังของสีเหลืองเพียงหนึ่งเดียวสามหนึ่งไหวไหมครับสามหนึ่งไหวไหมครับชอบ ไม,ไม่พูดดีกว่าชอบอะไรนะไม่มีอะไรละอีกซลว้วลืมลืมไปมาขอเพลงครับอย่าเคยนข้ามา ไปเหลือตัวเดียว <laughs> อา้าวเหลือกี่โคดอนนี้อา้อาวตอนนี้เหลือสีน้ำเงินและสีเหลืองครับพี่แชมป์ขอเสียงน้ำเงินโดยอา้าวชิงแชมป์ครับชิงแชมป์สีเหลืองขอเพลงครับ Dah berdua, dah. ระงเลยว้าระวัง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 อะขอ,ะอ,ะอ,ะอะถามพี่ดึ๊งภูมิใจไหมนี่เช็คนาฬิกาอยู่ภูมิใจไหมตั้งหนึ่ง เรื่องคอมอ่ะพี่ถนัดอยู่แล้วจะให้คอมกี่รอบก็ว่าโอเคครับสรุปครับสีเหลืองครับชนะโลศเกาหลีดนตรีนะครับที่สามและรวมรวมนะครับคือ Pa, si senah Chakaya